สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอีกแล้วครับ สายเหนียว นี่คือหลวงปู่เขียว ปี 2533 อายุ 95 ปี นะครับ เป็นเหรียญ รุ่นแรก ที่ปลุกเสกโดยท่านพระอาจารย์สมนึก เจ้าวาดองค์ปัจจุบันของวัดหลงบน นะครับ นี่คือ เหรียญหลวงปู่เขียว นะครับ ปี 2533 หลวงปู่เขียวท่านเป็นเกจิอาจารย์ นะครับ ที่มีพุทธคมเข้มขลังอย่างมากนะของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ท่านเป็นพระที่ มีวิทยาคม สูงมากนะครับ ร่างของท่านไม่เน่าไม่เปื่อย นะครับ รุ่นแรกปี 13 นั้นว่ากันว่าเป็นหลักแสนไปแล้วนะครับ หลักแสนและหลายแสนที่สวยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นั้นเป็นรุ่นแรกนะครับของท่านพระอาจารย์สมนึก จัดสร้างขึ้น ตอนที่ท่านหลวงปู่เขียวอายุ 95 ปีนะครับ ท่านอาจารย์สมนึกและก็ พระคณาจารย์สาย ใต้หลายองค์หลายท่านนะครับ หลายรูปที่ร่วมกันปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ว่ากันว่าประสบการณ์นะฮะ คนที่ได้นำไปบูชาแล้วมีประสบการณ์ หลายๆ อย่างนะครับทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะฮะ เมตตา นะฮะ หลวงปู่เขียวนะครับ วัดหลงบนปี 2533 นะครับ นะครับ เป็นเหรียญทองแดงรมดำ นะฮะ แดงรมดำนะครับ หลวงปู่เขียว รุ่นแรกนะครับของท่านพระอาจารย์สมนึกเจ้าอาวาส ปัจจุบันของวัดหลงบนนะครับ เป็นคนปลุกเสกพร้อมด้วยคณาจารย์ ต่างๆทางสายใต้นะครับ นะฮะนี่ครับหลวงปู่เขียวครับ วัดหลงบน เกจิดังสายใต้นะครับ ร่างท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ คนที่นำไปใช้แล้ว เจอประสบการณ์ หลายๆอย่างครับ คนทั้ง ถ้า คนในพื้นที่มีแล้วก็หวงแหนกันนักกันหนานะครับเหรียญรุ่นนี้ ยังมีอีกเหรียญนะฮะปี37เหรียญหนวดนะครับเดี๋ยวผมโอกาสหน้าค่อยเอามานำเสนอให้ท่านได้ชมกัน นะครับ คือผมจะย้ำกับพวก เพื่อนๆทุกคนนะฮะ เช่าพระซื้อพระ อย่าเชื่อคนขายอย่าเชื่อ ถ้าเราไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง นะครับอย่าเชื่อ ผม นะครับ เตือนด้วยความหวังดี เดี๋ยวนี้พระที่ ขายกันในเว็บอย่าซื้อ อย่าซื้อ ท่านต้องไปเจอตัวจริงท่านต้องไปเจอของจริง นะครับ ไอ้พวกนั้นคือหนึ่งเจอมิจฉาชีพโอนเงินไปแล้วไม่ได้ของ ส่งของมาเป็นพระมาไม่ตรงสามปลอม ไม่แท้ นะครับ มันเอาก๊อปรูปดีๆมาเยอะแยะก๊อปรูปที่แท้มาให้ท่านดูแต่ของที่มันมีมันไม่แท้ พอท่านจะทวงเงินมันปิดเว็บหนีแล้ว พระดีๆไม่มีหรอกครับ ปีลึกๆดีๆ500 1,000 2,000 3,000ไม่มี จำไว้ จำไว้ให้ดีๆ ไม่มีของดีและจะราคาถูก นะครับไม่มี จำให้แม่นๆของดีราคาถูกไม่มี ที่มีคือหลอก นะครับ ฝากเพื่อนๆไว้ทุกคน จะเช่าพระสักทีต้องเจอกันหลักพันหลักร้อยก็เงิน นะครับ ถ้าไม่จุให้ไปที่วัดไปหาที่วัดพระองค์ละ100 200 300 บาทนั่นแหละคือพระที่ผ่านการปลุกเสก นะครับ อย่าเช่าพระตามเว็บไซต์ อย่าเช่าพระตามที่มันโฆษณาขายกันองค์ละ500 1,000 แค่มูลค่าพระที่ผลิตออกมาก็ไม่ได้แล้ว100 200แล้วจะเอามาขายเพื่ออะไร มันหลอกท่าน วนสัก10 คนคนละ100ก็ได้1,000ปิดเว็บหนีเอาเงินไปใช้ นะครับอย่าห้ามเด็ดขาดเลยเลิกเถอะ นะฮะจะเช่าพระสักที ต้องไปหาแหล่งให้ได้ ไปหาที่ มันเป็นความศรัทธาของท่านท่านอยากได้ของดีท่านต้องไปหาท่านต้องไปเสาะหา นะฮะท่านต้องลงทุนหน่อย อย่าอยู่บ้านแล้วนั่งบอกโอ้นู่นนี่นั่นไม่จริง นั่นหลอกเพหลอกทั้งนั้น นะครับ ฝากไว้ค่ะให้ดูนะฮะอันนี้ ถ้าใครจะมาเช่าบ้าผม กับผมไม่ต้องโอนเงินไม่ต้องมาเช่าทางไลน์ทาง ให้มาหาผม นัดเจอผมคุยกับผม ไม่ดีไม่ต้องเอาไป ไม่ดีไม่ต้องเช่า ไม่ดีไม่ต้องบูชาไป นะครับ นะ ของดีๆปีลึกๆนะอาจารย์ดังๆไม่มีถูก ไม่มีองค์ละ500องค์ละ1,000 2,000 3,000 5,000 หมื่น นะครับว่ากันเป็นหลายหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้านนั่นคือของดี ดีจริงๆใส่แล้วเห็นผลจริงๆนะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ